สวัสดีครับ อยู่ในช่องพังขันเงินครับผม วันนี้มาอยู่กับขันเงินครับ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม
มื้อนี้เขาบ่กล้านอน แต่ว่ายืนหลับเอาครับผม ขอโทษที่ใส่เสียงเบาเกินไปครับ เพราะว่าเสียงดังแล้วขันเงินเขาสิบ่นอนครับผม เขาสิรู้สึกตัว ตอนนี้กำลังนอนอยู่ครับ นิ่งตลอดครับผม ฟังเสียงกรนเอาครับ โยกแล้วครับ อยากลงนอนแล้วมั้งครับ แต่ส่วนมากยามเว็นบ่ค่อยนอนครับผม เอาหัวซุกกกไม้ไว้ครับผม ย้านล้มครับผม ตอนนี้เขากำลังชั่งใจครับ พอมีเสียงรบกวนเขาก็จะหลับดีครับผม กินได้นอนดี เขาสินอนจั่งซี้แหละครับ กินอิ่ม กินเต็ม หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อนครับผม สาวขันเงินของเฮา เริ่มสิได้ยินเสียงกรนครับผม เสียงหายใจ ดังฟอดฟอดฟอดครับ เสียงมาแล้วครับ เสียงกรนมาแล้วครับ อยู่ติดถนนครับพี่น้อง ก็มีเสียงรถเป็นเรื่องธรรมดาครับ ติดถนนครับ ถนนรถแล่นเรื่อยครับ หลับบัดยามรถบ่มาครับ เงียบสงัด หลับๆ ตื่นๆ ครับพี่น้อง รถแล่นดุครับ นิ่งมากครับผม นี่แหละครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นช้างยืนหลับครับ เบิ่งเอาครับผม พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านครับผม FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านดูเอานะครับผม สาวขันเงินยืนหลับครับผม ไม่ใช่ว่าทำงานหนักทำงานเหนื่อยนะครับ นี่เป็นการอิ่ม เป็นการสมบูรณ์ กินเยอะ อิ่ม หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน อยู่ข้างถนนครับพี่น้อง กะสิหลับแน่ตื่นแน่ครับผมพี่น้อง กะเฮากะเลือกบ่ได้เนาะครับ เพราะว่าต้นไม้ อาหารการกิน หญ้าเพิ่นกะมีอยู่ใกล้ๆ ครับผม ใกล้ถนน อันนี้ควาญหลายเอาใส่รถมาเลี้ยงครับผม อยากเป็นบรรยากาศให้เขาครับผม อยากเป็นบรรยากาศให้สาวขันเงินครับ มื้อนี้ก็เลยเอาเพิ่นมาอยู่มากินอยู่นี่ครับ ควาญหลายก็อยู่ใกล้ๆ ครับผม ควาญหลายก็มานอนเล่นอยู่นำเพิ่นนี่แหละครับผม เงียบสงัดมากครับผมนี่ ช่วงนี้ จักหน่อยก็ได้ยินเสียงกรนอีกครับผม นิ่งครับ เริ่มได้ยินเสียงแล้วครับ โอ้ เสียงกรนดังแล้วครับผม โอ้นะพี่น้อง เอารถมาอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> กำลังสิต่อเนื่อง กำลังสิหลับต่อเนื่องครับพี่น้อง เสียงรถมารบกวนอีกแล้วครับ อ่ะ เอาไหม เอาไหม เดี๋ยวจักหน่อยก็หมดรถ หลับเลยลูก เป็นความสุขของเพิ่นครับผม นางสินิ่งมากครับผม ยืนแทบบ่กระดุกกระดิกนะครับผม เวลาหลับเวลานอนครับ เปรียบเสมือนช้างป่าแหละครับผม เขาสิยืนนิ่งครับ หลับนิ่ง เสียงอิหยังก๊อกแก๊กก็สิฮู้หมดครับผม เพราะว่าบรรยากาศมันนิ่งครับ สิกรนอีกบ่พี่น้อง ถ้าฟังเบิ่งครับ ถ้าหลับคงสิได้ยินเสียงกรนครับผม เริ่มหายใจแฮงแล้วครับผม ยังขยับอยู่ครับ ยัง เอาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ว้าว กรนดังแล้วครับพี่น้อง ครับ รถสิมาอีกแล้วพี่น้อง ฮูเมียแล้วครับ กวนจังเลยครับรถนี่ครับ แล่นดุแล่นได้ครับ เลยสิหลับก็บ่หลับแท้ครับผมพี่น้อง ครับ ก็ฝากไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากช่องพังขันเงินไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทางช่องพังขันเงิน เพื่อสิมีคลิปใหม่ๆ เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมกันครับผม คลิปหน้าสาวขันเงินสิมีอาการอีหยังนั่นก็ค่อยเบิ่งกันต่อไปครับผม ส่วนคลิปนี้ ควาญหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ